เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเหมือนเดิมนะครับและวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเกมนี้กันนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับได้มีบุคคลหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นใครนะครับที่กำลังแชร์กันอยู่ณตอนนี้นะครับเขาบุคคลคนนี้นะครับได้ทำการแกะไฟล์ของตัวเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยออกมานะครับซึ่งในไฟล์นี้เนี่ยนะครับผมเขาก็ได้ค้นพบรายชื่อแชมเปี้ยนนะครับซึ่งเป็นแชมเปี้ยนที่ยังไม่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในตัวเกมซึ่งชื่อแชมเปี้ยนพวกนี้นะครับมันดันไปโผล่ในไฟล์ patch ของตัวเกมซะงั้นเลยนะครับนั่นก็ทำให้เราเนี่ยพอที่จะเดาได้นะครับว่ารายชื่อแชมเปี้ยนพวกนี้นะครับอาจจะเป็นแชมเปี้ยนที่กำลังจะทำการอัปเดตเข้ามาใน patch ภายในอนาคตอันใกล้นี้นะครับไม่ patch ใดก็ patch หนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีแชมเปี้ยนตัวไหนบ้างนะครับซึ่งมีประมาณ40กว่าตัวด้วยกันนะครับโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะครับจัดไป รายชื่อแชมเปี้ยนตัวแรกที่เขาแกะออกมาได้นะครับนั่นก็คือตัวของอาคารินั่นเองนะครับซึ่งอาคาริเนี่ยนะครับมาแน่นอนนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเปิด Open Beta ไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวของอาคาริเนี่ยจะทำการอัปเดตเข้ามาใน patch ที่ 1.0 ด้วยนะครับซึ่งเป็น patch ส่งท้าย Close Beta ก่อนที่จะเปิดเป็น Open Beta นั่นเองนะครับก็จะมีอาคาริแล้วก็แชมเปี้ยนอีก 6-7 ตัวนะฮะก็เรียกได้ว่าไฟล์ตัวเกมที่เขาได้ทำการแกะรายชื่อแชมเปี้ยนออกมานี้ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ตัวต่อไปบราด คล็อกกี้ ดาเรียสไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าก็จะมีใน patch หน้าเหมือนกันนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ ไดอาน่าดราเวนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า patch หน้าเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะฮะ เอโคตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว main ของใครหลายๆคนเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นในเวอร์ชัน PC อิลิส กาลิโอ นาตัวนี้ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนชอบ เฮคาริม เฮมอร์ดิงเกอร์ อิลาโออิชื่อแม่งอ่านยากชิบเป่งในตัวนี้ อาริเลีย เจส ไขสะตัวนี้ก็จะเข้าเหมือนกันนะครับใน patch หน้า คาริสตา คาม่า คาตาลิน่า เคล เคน เคนเนน คินเดรด นี่เลยนะครับลีซินตัวนี้ก็จะเข้าเหมือนกันนะฮะใน patch หน้านี้นะครับเป็นตัวหลักของใครหลายๆคนเลยนะครับหลายๆคนชอบเล่นแชมเปี้ยนตัวนี้ ลีโอนา ลูเชียน นิโค นิดาลี่แพนติออน ป๊อปปี้ ควีน ลาคาน แลมมัส ลิเวน เซราฟินตัวนี้จัดว่าเป็นตัวใหม่ในเวอร์ชัน PC เลยนะครับตอนนี้ในเวอร์ชันมือถือก็มีด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็มาด้วยนะครับใน patch หน้า สเวน ทาริยา ทาริก น้องโม่เนี่ยจัดว่าเป็นอีกแชมเปี้ยนหนึ่งตัวที่หลายๆคนชอบกันนะฮะและก็อยากให้มันเข้ามากที่สุดนะครับผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะ เทรส ทิสตาน่าตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว main หลักแล้วก็เป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยชอบเล่นกันนะครับ ทวิช วลาดิเมียร์ตัว main ของใครหลายๆคนเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย วูคองให้ตายเถอะตัวนี้มีทุกเกมเลยจริงๆ ซายาตัวผู้หญิงนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับโยลิกนะครับ แม่นะครับมีประมาณกี่ตัววะประมาณคร่าวๆประมาณ40กว่าตัวมั้งนะครับผมไม่ได้นับตะกี้นะครับซึ่งก็เป็นไฟล์นะครับที่ทางผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเป็นคนแกะมานะครับเป็นไฟล์แพทนะครับซึ่งก็พบรายชื่อแชมเปี้ยนพวกนี้นะครับที่ผมเอ่ยไปนะฮะซึ่งก็น่าจะมีโอกาสที่จะเข้ามากๆเลยแหละนะครับ ใน40กว่าตัวที่เอ่ยไปเนี่ยนะครับมันก็มีตัวที่แบบเข้าจริงๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลีซินนะครับอาคาลินะฮะดราเวนดาเลียสนะครับแล้วก็ตัวอะไรวะลืมแล้วนะครับ ข้อมูลที่หลุดออกมานี้นะครับก็เรียกได้ว่าเชื่อถือได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าแชมเปี้ยนที่ผมได้เอ่ยไปเนี่ยนะครับที่เขาแกะออกมาเนี่ยมันจะมีโอกาสเข้าหรือเปล่านะครับแล้วเข้าตอนไหนอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันเนาะนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากเพื่อนด้วยแล้วกันเนาะหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ